ไม่ไม่ จะไปตรงนี้จัง ไม่ตัวนี้ประธานเนี่ยเพลิงนะ อันนี้ตุกกัน
และค่ารถนะหลวงตา
วันนี้ก็เป็นคืนแรกทางคณะสงฆ์ ได้สวดมาติกา และก็พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์แปล เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลไว้ให้แก่คุณแม่เทียบอโรคาซึ่งได้จาก ครอบครัวญาติพี่น้องไป ในวันนี้ นะ คุณแม่เทียบตอนมีชีวิตอยู่ก็ได้ทำหน้าที่นะของตัวเองไม่ว่าจะทางโลก หรือว่าทางวัดก็ได้มีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรมหลายปีนะ ก็ถือว่าได้ทำไว้นะ ตอนมีลมหายใจอยู่นะพอ หมดลมแล้วก็หมดภาระนะสังขารร่างกายก็จะต้องเผานะก็เหลือแต่กระดูกอันนี้คือ นะ ความเป็นจริงที่เรามา แล้วเราจะได้พิจารณา ทางวัดเองก็ช่วงนี้ก็ขอความร่วมมือ ทางชุมชนของเราหรือว่า นะแขกที่จะมานะร่วมงาน ศพของของวัดเราว่าเรื่อง พวงหรีดนะก็ของงดพวงหรีดนะ แต่แปลงเป็นเอาสิ่งที่มีประโยชน์แทนนะสิ่งที่ใช้งานได้ เนื่องจากพวงหรีดนั้นพวกเราก็ใช้มานานแล้วเนาะนะ แล้วก็มันเป็นภาระกับทางวัดต้องทำลายต้องเผา เป็น มลพิษมลภาวะทำให้สภาพแวดล้อมมันเสียด้วย หลายๆที่หลายๆแห่งก็พยายามรณรงค์ที่จะแก้ปัญหาตัวนี้เหมือนกันฉะนั้นทางวัดเราก็ขอความร่วมมือกับทางเจ้าภาพหรือว่าญาติที่จะมาแสดงความเสียใจต่างๆไม่จำเป็นต้องเอาแบบเดิมก็ได้เอาแบบใหม่ที่มันใช้งานได้ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้เป็นโต๊ะเก้าอี้นะของใช้ในวัดก็ได้นะนี่สิ่งนี้มันจะมีประโยชน์ เอาเอาที่ใช้งานได้นะที่จะไม่เป็นภาระกับทางวัดอันนี้ก็พยายามพยายามจะประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมของเราได้ได้ร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าถ้าเรายังใช้แบบเดิมอยู่ปัญหาเดิมมันก็เกิดขึ้นนะกับทางวัดก็มีบุคลากรน้อยที่จะมานะทำลายนะก็ต้องต้องขอความร่วมมือนะครับญาติโยมทุกคนนั่นแหละนะใหม่ๆก็อาจจะอึดอัดหน่อยเพราะว่าเรายังไม่คุ้นเคย นะอย่างไรก็ตามเราเคยทำมานานแล้วมันก็จะเป็นติดเป็นนิสัย มันแก้ยากแต่เราก็เห็นความสำคัญว่าเห็นปัญหา ทำไปแล้วมันเกิดปัญหาขึ้นทางวัดก็พยายามที่จะแก้นะหรือว่าป้องกัน ไม่ให้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นซ้ำอีกอันนี้ก็ให้เราพยายามทำความเข้าใจด้วยเพราะว่าทางวัดเราก็พยายามพัฒนา ทุกๆด้านอันไหนก็ตามที่มัน มันไม่ดีหรือว่ามันเป็นปัญหากับตามมา ก็จะพยายามแก้ไขให้มันดีขึ้นอันนี้ทางญาติโยมก็ปรับตัวปรับใจนะให้มันเข้ากับเหตุการณ์ปัจจุบัน เบื้องต้นก็ขออนุโมทนานะ นะคุณพ่อจุนอโรคาและก็ลูกหลานญาติพี่น้องได้นำศพของคุณแม่เทียบมาตั้งไว้ที่วัด เนื่องจากนะที่ผ่านมานะจากโควิดมาก็ศพก็นำมาตั้งอยู่ที่วัด ก็ทำให้สะดวกต่อการดำเนินงานง่ายง่ายกว่าเดิมนะเพราะว่าอยู่ในชุมชนของเรานั้นอยู่ในที่บ้านปัญหามันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการพนันหรือเรื่อง เหล้าต่างๆซึ่งอาตมาพยายามที่จะแก้แต่มันแก้ไม่ได้นะ ทางราชการก็ให้ประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมพยายามทำบุญงานศพปลอดเหล้าโครงการนี้เป็นมีมานานนี่แหละนะแต่ว่าชุมชนของเรา รู้สึกว่าจะทำยากนะรู้สึกแก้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 ยากมากนะในเรื่องของสิ่งนี้เพราะว่ามันเป็นประเพณีจารีตที่ทำสืบๆกันมานานแล้วนะฉะนั้นหลายๆอย่างที่มันเป็นมานานแล้วแก้ ใช้เวลาก็ต้องใช้ความอดทนต้องใช้อาศัยความร่วมร่วมมือนะแต่ถ้า นะมาตั้งศพไว้ที่วัดปัญหานั้นก็จะอย่างน้อยก็เบาลงนะไม่ตั้งศพไว้ที่วัดสถานที่ก็พร้อมหลายๆอย่างก็พร้อมกว่าในบ้านนะ แล้วพองานเสร็จเราก็จะไม่ค่อยเหนื่อยมากนะอันนี้คือสิ่งที่มันแตกต่างกัน นะเราก็ไม่ต้องขน พวก จานหม้อต่างๆที่ขนไปขนมาต้องใช้ นะบางทีของก็พังนะพัดลมยืมไปแล้วเรามาส่งการขนมันทำให้ ทำให้เกิดปัญหาเยอะแยะนะตามมานะ แต่ทางพระก็เหมือนกันเดี๋ยวก็เข้าไปสวดเดี๋ยวก็เข้าไปจูงเดี๋ยวก็ คล้ายๆกับว่ามันเหนื่อยกว่ากว่าอยู่วัดอยู่วัดนี่สะดวกเครื่องเสียงก็พร้อมสถานที่ก็พร้อมห้องน้ำห้องสุขาครัวก็พร้อมคือหลายๆอย่างนี่นะมีพร้อมแล้วนะพร้อมที่จะรองรับ กิจกรรมประจำชุมชนของเรา นะเพียงแต่บางศพก็บางคนก็อาจจะยังรับไม่ได้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา นะฉะนั้นหลายๆอย่าง ถ้าเราจะอยู่แบบเดิมก็อยู่อย่างนั้นแหละมันไม่ไม่มันไม่เกิดการพัฒนาไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะเราเอาศพมาตั้งที่วัดนั้นเป็นการยกระดับชุมชนของเราให้สูงขึ้นระดับอีกระดับหนึ่ง นะคล้ายๆกับชุมชนของเมืองนั่นแหละนะ ทางเมืองเขาพัฒนาไปไกลแล้วหลายๆอย่างความคิดต่างๆมันต่างกัน นะถ้าเราเอาความคิดตั้งแต่ก่อนมาใช้ปัจจุบันบางทีมันล้าหลัง เราจะเป็นคนตกยุคไม่ทันยุคไม่ทันสมัย แม้แต่การทำบุญก็เหมือนกันพิธีกรรมต่างๆก็เหมือนกัน เราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่ใช่ว่าเขาทำมาอย่างไงก็ทำอย่างนั้นนะโดยไม่ได้คิดว่ามันดีหรือมันไม่ดีมันผิดหรือมันถูกนะมันดีกว่านี้มีหรือไม่อันนี้เราต้องใช้ปัญญานะฉะนั้นอาตมาก็พยายามที่จะยกระดับให้ชุมชนของเรานั้นจากศรัทธาชนให้เป็นปัญญาชนนะซึ่งต้องอาศัยเวลา เนื่องจากเราจะพัฒนาถึงเป็นปัญญาชนได้ต้องการศึกษาเราก็ต้องพร้อมด้วย ถ้าเรามีการศึกษาเนี่ยมันจะพูดง่ายเข้าใจง่ายนะแต่ถ้าการศึกษาของเรามันน้อยนี่เราอาศัยความเชื่อเป็นหลักนะเคยเห็นมาก่อนเคยทำอย่างนี้มาก่อนพ่อแม่พาทำครูบาอาจารย์พาทำเราจะจะทำแบบนั้นอันนี้เป็นชุมชนนะเป็นส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะทำด้วยความเชื่อ นะส่วนที่ทำไปแล้วมันจะผิดถูกยังไงบางทีไม่รู้เรื่องนะ ตัวนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันแต่พอปัญญาชนมันต่างกันชนมีความรู้มีความเข้าใจ โดยเฉพาะสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันญาติโยมคงจะรู้ว่า นะของใช้ต่างๆสิ่งต่างๆค่าครองชีพมันแพง นะงบประมาณต้องใช้เยอะ นะฉะนั้นการบริหารจัดการอยู่วัดจึงง่ายกว่าประหยัดกว่าเหมือนเหมือนศพที่ผ่านมาก็ได้ถามนะทางเจ้าภาพก็ว่าหมดมาเยอะประมาณสองสามหมื่นบาทนะ งานศพนะ นะประหยัดได้นะต่อมาจะเออ ดีใจด้วยงบไม่เยอะแต่ว่าบริหารแล้วมันหมดไม่เยอะ ก็ทำให้สามารถที่จะมีงบประมาณเหลือนะ นี่คือศพที่ผ่านมาเนื่องจากนะคนไม่สมก็นะไม่ได้มีฐานะอะไรมากเพียงแต่ได้ทำฌาปนกิจของรพสตไว้นะ นะของ อสมนะ ก็ช่วยได้เยอะ ห้าพันห้าร้อย นะแล้วก็ชุมชนของเราด้วยวันละบาทด้วยนะอันนี้คือสิ่งที่ ที่เห็นมาแล้วก็ทางวัดได้ ช่วยบริหารเรื่อง งบประมาณด้วยกับการถวายพระนะถ้างานหมด ห้าพัน บาทนะ นะเพราะว่าไม่ได้สวดหลายวันสวดคืนเดียว นะเผาวันหนึ่งตักบาตรตอนเช้าเสร็จนะงบประมาณ ห้าพัน บาทผ่าน พอดีเลยนะถวายพระนะอีก แปดพัน บาทก็เป็นค่าใช้จ่ายกับแม่บ้านเจ้าสัปเหร่อแล้วก็ทางเมรุต่างๆบำรุงนะโรงเย็นต่างๆนะนี่คืองบประมาณที่เห็นเห็นว่าปัจจุบันของมันแพงถ้าเรา ประหยัดให้มันง่ายขึ้นให้มัน ย่นให้มันกระทัดรัดรวบรัดนะไม่ไว้นานเกินไป ค่าใช้จ่ายของเราก็จะไม่บานปลายนะแต่ถ้ายกถ้าศพไหนมีกำลังก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเขามีกำลังพร้อมแล้วนั้นอาตมาก็ไม่ได้ไป ไปเป็นห่วงอะไรเป็นห่วงโยมที่ไม่มีไม่พร้อมบางทีลูกหลานไม่มีประสบการณ์อย่างนี้ทางวัดก็ยินดีที่จะช่วยบริหารจัดการให้นะอันนี้คือทางวัดเราก็ช่วยอยู่แล้วนะเพราะว่าอาตมาอยู่มาสิบกว่าปีก็เห็นพัฒนาการเห็นหลายๆอย่างของชุมชนของเราอาตมาทำแบบ แบบหนักนะบางทีโยมก็รับไม่ได้เนาะมันห้ามเหล้าห้ามบุหรี่อย่างนี้แหละใหม่ๆรับไม่ได้ โดยเฉพาะพ่อจุนนี่แหละ <laughs> ไม่มีใครเลยก็มีอยู่หลายๆคนนี่แหละ ตอนแรกก็บอกว่าโยมรับไม่ได้เหมือนกันแต่ไปมาเออเข้าใจ นะเพราะว่าเคยเคยสูบเคยดื่มอะไรแต่ นะเคยสัตว์เคยเชื่ออย่างนั้นนะ พอเราทำได้อย่างนี้หลายๆคนโอ้ดีพระอาจารย์ไม่เหม็นบุหรี่ไม่เหม็นเหล้านะอันนี้คือสิ่งที่เห็นต่างจากแต่ก่อน ก่อนที่จะ เห็นดีอาตมาก็โดนด่าไม่รู้กี่ปีเป็นสิบปีแล้วโยมนะทำมาสิบกว่าปีแล้วอาตมาก็ถูกด่าแต่ไม่ไม่ไม่เป็นไร อาตมาคิดว่าทำไปแล้วนี่ชุมชนของเราได้ประโยชน์ ยกระดับเป็นการยกระดับชุมชนของเราให้สูงขึ้น ทำให้ศาสนาของเราให้เจริญขึ้นเนี่ยอาตมาอาตมายอมถูกด่านะอาตมาด่าอาตมาไม่เป็นไรอาตมาถือว่า อาตมาทำเต็มที่เรียนมาแล้วปฏิบัติมาแล้วนี่อันไหนมันไม่ถูกต้องไม่ดีงามเหมือนงานศพเหมือนกัน ถ้าโยมจะตั้งไว้บ้านอาตมาก็บอกอ่ะต้องแก้ปัญหาการพนันให้ได้เล่าให้ได้ถ้ามีอาตมาไม่ไป แต่อาตมาก็มีข้อต่อรองเหมือนกันนะเพราะว่าอันไหนเดี๋ยวจะไปจูงมาอีกนะ บางทีอาตมาก็เหนื่อยคิดว่าเอ๊ะ เราบวชมานี่เรามาเป็นขี้ข้าโยมหรือยังไง อันไหนก็ตามโยมตลอดนะกลายเป็นว่าโยมนำพระไม่ใช่พระนำโยมนะแต่วันนี้พระจะนำโยมเลยนะนะเพราะว่าโยมนำพระมาละนานแล้วนะอาตมาก็เหนื่อยเหนื่อยกับโยมนั่นแหละนะทำให้ยากนะแต่ถ้าอาตมาพานำอาตมาจะทำแบบง่ายเรียบง่ายประหยัด นะอยู่ได้ไม่เดือดร้อนนะอันนี้คือความแตกต่างกันเพราะว่าจากการที่ได้เรียนได้ ไปเห็นในหลายที่ไปปฏิบัติมาหลายๆที่หลายแห่งก็เลยได้ความรู้โดยเฉพาะความรู้ใหม่ เรื่องการสวดมนต์ต่างๆบางทีทางผู้นำอยากไปเอาแบบเดิมอาตมาจะบอกเอ๊ะโยมไม่มีความรู้เรื่องนี้แต่โยมคิดว่าทำแบบเดิมมันดีทั้งที่อาตมาก็ทำมานานแล้ว เราเรียนมาปฏิบัติมาเห็นจุดที่มันแตกต่างกัน ก็พยายามปรับให้มันดีขึ้นเหมือนเมื่อกี้ นะเหมือนมาติกาทั้งที่เป็นบทสวดที่เราใช้เป็นหลักเลยนะ ตรงอตีตาธรรมานะตัวเก่าอตีตาธรรมานาคตาธรรมาปัจจุบันนาธรรมา นะอตีตารมณธรรมาอนาคตารมณธรรมาปัจจุบันนารมณธรรมาก็เอาแบบนี้นะแบบเดิมนะ อดีตอนาคตปัจจุบันเขาเรียงอย่างนี้ แต่พอมามาปฏิบัติ มันเห็นต่าง นะอดีต ปัจจุบันอนาคตสับกันหน่อยหนึ่งนะจากเอาอนาคตมาไว้กลางก็เอาปัจจุบันไว้กลางอนาคตไว้หลัง ก็ทำให้สภาวะมันเปลี่ยนนะมันมันมีผลต่อการปฏิบัติด้วยนี่นี่คือโยมไม่เข้าใจ โยมคิดว่าอันเก่ามันดีดีดียังไง โยมได้เรียนมาหรือเปล่าโยมได้ปฏิบัติมาหรือเปล่าเข้าถึงมากน้อยขนาดไหนฉะนั้นบางอย่างที่อาตมานำเสนอเกิดจากการได้ค้นคว้าได้ศึกษามาหลายปี นะไม่ใช่อาตมาไม่ได้เรียนถ้าอาตมาไม่ได้เรียนมาว่าอาตมาอาตมาก็ไม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่เรียนมาปฏิบัติมานี่เห็นพอเห็นแล้วเราจะให้เราเอาแบบเดิมนี่มันมันมันไปไม่ได้เลย ฉะนั้นหลายๆอย่างโยมต้องเข้าใจว่าหนึ่งพระได้เรียนมาปฏิบัติมานี่ความรู้มันต้องต่างจากคนทั่วไปแน่นอนต่างจากพระที่ไม่ได้เรียนแน่นอนนะหรือเรียนแล้วเข้าไม่ถึงอีกปฏิบัติไม่ถึงอีกก็ไม่ก็ไม่รู้อีก ฉะนั้นหลายๆอย่างเราต้องเปิดใจให้กว้างไม่ใช่ว่าเห็นพระพาธรรมแล้วก็ไม่ชอบใจก็ไม่อยากแล้วมาต่อต้านไม่ใช่แบบนี้เป็นเขาก็เป็นเสียโอกาสนะในเรื่องของการพัฒนาทางความนึกคิด เรื่องของปัญญาเนี่ยละเอียดลึก จนมาบอกว่าบางอย่างเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเราจะเอาผู้นำตามใจผู้นำบางทีไม่ได้นะเพราะว่าเรื่องของศาสนามันเรื่องของละเอียดต้องอาศัยความ อดทนอย่างมากนะปัญญาก็ต้องลึกด้วย นะทางโลกบางทีเข้าไม่ถึง เราจะเอาความ ง่ายๆแบบแต่ก่อนทำพอเป็นพิธีสวดพอเป็นพิธีทำบุญพอเป็นพิธีแบบนี้อาตมาไม่เอาแบบนั้นเพราะว่าเราเรียนมาแล้วอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราทำเต็มที่สุดกำลังของเรา อานิสงส์มันก็จะเกิดจะแรง การเรียนหนังสือการปฏิบัติหรือการทำพิธีกรรมทางศาสนาก็เหมือนกันการสวดมนต์ที่โยมเห็นน่ะ ในแบบจริงๆไม่ได้เยอะขนาดนี้นะอันนี้อาตมาแปลด้วยก็เยอะ เหมือนอย่างอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ที่ที่ที่สวดเป็นประจำนั่นแหละ ในแบบนั้นมีแค่รูปขันธ์อย่างเดียวปัญจขันธาแล้วก็อธิบายเฉพาะรูปขันธ์ตัตถคตโมรูปขันโทอธิบายรูปขันธ์ส่วนเวทนาขันธ์ไม่มีสัญญาขันธ์ไม่มีสังขารขันธ์ไม่มีวิญญาณขันธ์ไม่มี ห้าอย่างมีแค่อันเดียว อีกสี่อย่างไม่มีมันหาย อาตมาเลยเอ๊ะขันธ์ห้ามันมีห้ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แต่ทำไมมีแค่รูปขันธ์อย่างเดียวอาตมาก็สงสัย อาตมาเลยขยายให้มันครบทั้งห้านะมันก็จะยาวเพิ่มขึ้นมาอีกนะ อาตมาได้มีโอกาสลงไปประเทศกัมพูชาไปแถวกัมกัมปงจามหรือกัมปงอะไรนี่เนี่ยนะ นะกัมปงธมมันมีมีมีหลายที่ไปดูนะเอ้าเขาสวดเต็ม นะเขาสวดเต็มทางโน้นเขาสวดเต็ม ก็เลยว่าเอ๊ะที่เราสวดมันไม่ผิดนะอาจจะไม่ถูกตามแบบ ที่ ครูบาอาจารย์พาปฏิบัติมาคณะสงฆ์ปฏิบัติมาแต่ว่า ในแง่ของ ความครบอาตมาสวดครบนะ และตอนหลังมาตั้งแต่มี YouTube มามีโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตมาเนี่ยมาฟังอภิธรรมของกัมพูชาของเขาละเอียดกว่าเรานะ แม้แต่ชบัญญัติโยนะที่ว่าขันธบัญญัติอายตนะบัญญัติธาตุบัญญัติสัจจบัญญัติอินทรียบัญญัติปุคคลบัญญัติ ในแบบของเรามีแค่ปุคคลบัญญัติที่อธิบายละเอียด นะอีกห้าอย่างไม่ได้อธิบายไว้ เห็นหรือเปล่าว่าเขาย่อ การย่อบางอย่างดี การอย่างย่อแล้วทำให้ความหมายมันหาย ประโยชน์มันหาย โดยเฉพาะเรียนมาเนี่ยมันต้องมันต้องอยากได้ครบนั่นแหละแต่มาอยากได้ครบที่มันขาดไป ฉะนั้นที่อาตมาเพิ่มเติมขึ้นมานั้นมันเป็นการ เพิ่มให้มันเต็มที่มันขาดนะไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ทำให้มันเสียนะทำให้มันสมบูรณ์ขึ้นนะ คนไม่ได้เรียนไม่ได้เข้าใจไม่ได้เข้าใจก็จะบอกเอ้พระอาจารย์ทำไมสวดไม่เหมือนชาวบ้านเขา นะไม่เหมือนคณะสงฆ์ไม่เหมือนคนส่วนมาก เขาจะเอาแบบส่วนส่วนเยอะเป็นประมาณนะแต่อาตมาบอกว่าเราสวดแบบนั้นมานานแล้ว อาตมาก็สวดมาหลายปีอาตมาก็เบื่อเหมือนกันสวดเดิมๆเดิมๆนะแต่พอเราเรียนมาเราได้ความรู้ใหม่เราก็พยายามอยากให้โยมได้ฟังของที่ ยังไม่เคยฟังนะนี่คือสิ่งที่อาตมาตั้งใจ นะเป็นการยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะ ถ้าจะให้ไปอยู่แบบเดิมมันไปไม่ได้เพราะอาตมาเลยตัวนั้นมาแล้วอาตมาจะไปหน้าอย่างเดียวพัฒนาการทางความรู้ทางสติปัญญาเนี่ยมันไปไกลมาก เนื่องจากเราปฏิบัติด้วย พอปฏิบัตินี่ความลึกซึ้งมันจะลึกซึ้งกว่าเรียนมาอย่างเดียว เรียนมาอย่างเดียวก็อาจจะรู้นะรู้ระดับหนึ่ง แต่พอมาปฏิบัติเนี่ยมันลึกกว่านั้นอีกนะ ฉะนั้นหลายๆอย่างมันเรื่องละเอียดมากนะละเอียดโดยเฉพาะเรื่องของจิตใจเรื่องของความนึกคิดนี่ยิ่งยิ่งยิ่งมองไม่เห็นนะ ฉะนั้นต้องอาศัยฟังแล้วฟังอีกทนอดทนหน่อยนะหรือโยมคนไหนที่อดทนไม่ได้ทนไม่ได้ก็ก็ลุกได้ลุกได้เดินลุกไปนะอันนี้คืออาตมาไม่ได้ว่าต้องฟังนะสำหรับคนไหนที่เขาพร้อมจะฟังก็อยากให้ตั้งใจฟังเพราะว่ามันไม่มันมีไม่มากที่จะมาสวดแบบนี้สวดแปลก็จะมีอยู่หลายวัดอยู่ส่วนมากเป็นวัดปฏิบัตินะวัดหลวงพ่อสนองนะวัดสังฆทานอย่างนี้วัดยันสัมภพอย่างนี้นะก็มีไม่กี่วัดนะรับรับนะที่วัดที่สวดอภิธรรมแปลนะ อันนี้คือเราเรานับจำนวนวัดได้ ส่วนมากไม่นิยมแปลนะฉะนั้นความแปลกับไม่แปลมีความต่างกัน นะโดยความหมายนั่นเองอันนี้คือฝากไว้สุดท้ายนี้บุญกุศลที่ทางเจ้าภาพและก็ทางญาติโยมได้มาร่วมฟังในวันนี้จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพระปัจจัย ส่งไปให้ดวงวิญญาณของคุณแม่เทียบอโรคาตลอดถึงเราเทวดารักและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้ร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลครั้งนี้ บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้จงย้อนกลับไปหาญาติโยมทุกท่านทุกคน จงประสบความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ที่เป็นไปได้ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงประสบผลสำเร็จแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังอัมหากังคิปะเมวสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังอัมหากังคิปะเมวสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยถา สัพพายติโย เววัชชันตุสัพพโรโค เวนัสตุมาเม ภวะตุอันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะเมอภิวา เลสเนจังโวทาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทานติ ยุวันโนสุขัง ภาลันติงอาทาสิเมงอากาสิเมงยาติเมตตาสขาจะเมเป นางทาขินังทาชาโปเพกตมโนสรังนาหิโรนังวาโส ยาวันยาปริเทวนานาตังเปตานามัต ยาเอวังติทันติยาตโยงอายัญจะโค ทักขินาทิน สังฆัมหิสุปฏิทิตาทีคารัตตังหิตายาสถานโสอุปกาปติโส ติธรรมโมจะยังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจักตาอุลาราภลัน คุณมโนปเทนังอัมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติ
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ